Mark สิบสอง ตัวนี้ค่ะ มาด้วย Concept ที่เรียกว่า more comfort and more safety นะคะ เราสามารถปรับตัว head guard ของเขาตรงนี้สูงขึ้นนะคะ ได้ถึง สิบ ระดับเลยค่ะ ตัวนี้เขามีที่วางแก้วแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัว Mark สิบสอง เนี่ยเขาดีไซน์มาแล้วค่ะ ให้สามารถปรับเอนด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ปรับได้เลยนะ ตรงที่ร้อย belt ตรงนี้ค่ะ เขาจะมีตัวที่ล็อกไม่ให้ belt เนี่ยเลื่อนหลุดออกมาด้านนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลื่อนล็อก ซึ่งปกติแล้วอะรุ่นอื่นไม่มีนะคะ มีเฉพาะใน Mark สิบสอง ตัวนี้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปุ๋ย BabyGift ค่ะ ด้วยความที่พี่อ่ะเป็นเจ้าของร้าน BabyGift ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของพี่ก็คือการหาของใช้แม่และเด็กที่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ พี่ก็อยากจะมาแนะนำตัวนี้เลย Prince and Princess Mark สิบสอง ค่ะ ที่เขาชื่อรุ่น Mark สิบสอง ก็เพราะว่าตัวเนี้ยเริ่มใช้ตั้งแต่ สาม ขวบค่ะ ถึง สิบสอง ปีเลยนะ ใครที่ซื้อคาร์ซีทตัวแรกไปรุ่นสักประมาณแบบแรกเกิดถึง สี่ ปีเนาะแล้วก็ถึงวัยที่แบบน้องเริ่มโตแล้ว คุณพ่อคุณแม่เริ่มอยากหาคาร์ซีทตัวที่ สอง ก็มาเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ Mark สิบสอง นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเจ้าตัว Mark สิบสอง ตัวนี้เขามีข้อดีอะไรบ้าง Mark สิบสอง ตัวนี้ค่ะ มาด้วย Concept ที่เรียกว่า more comfort and more safety นะคะ ตัว more comfort เขามีความนุ่มมีความสบายพิเศษกว่าคาร์ซีทรุ่นอื่นยังไง เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขาใช้ได้ถึง สิบสอง ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับตัว head guard ของเขาตรงนี้สูงขึ้นนะคะ ได้ถึง สิบ ระดับเลยค่ะ และเวลาเขาปรับขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ศีรษะที่สูงขึ้นเท่านั้นนะคะ ตรงด้านข้างตรงนี้ค่ะ ที่เป็นช่วงไหล่เนี่ยมันขยายปีกออกได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ดีมากๆ เพราะว่าคาร์ซีทรุ่นอื่นๆที่เป็นแบบ booster แบบนี้ค่ะ เมื่อปรับขึ้นแล้วอะค่ะ โดยส่วนใหญ่ปีกตรงหรือบริเวณไหล่เนี่ยมักจะยังขนาดเท่าเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาน้องเขานั่งแล้วเนี่ยโดยช่วงไหล่ที่กว้างขึ้นอะอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดแขนนะ เพราะฉะนั้นการที่ตัวปีกเนี่ยมันขยายกว้างแบบนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้น้องเนี่ยนั่งได้สบายมากขึ้นเลยค่ะ ไปต่อค่ะกับความ comfort จุดที่ สอง เลย เห็นตรงกลางตรงนี้ไหมคะเขามี belt นะคะ เป็นนวมหุ้ม belt แบบนี้ให้มาด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้องเนี่ยนั่งคาร์ซีทแล้วก็สามารถรัด belt ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าน้องบางคนเนี่ยอาจจะรัดมาตรงบริเวณไหล่หรือบริเวณใกล้ๆคอเนี่ยนะคะ belt ตัวนี้มันก็จะได้ไม่ไปบาดบริเวณคอด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ ผ้าตัวนี้ค่ะเป็นผ้า Twill Cat Ionic นะคะเขาจะมีความคงทนค่ะ แต่ก็ยังมีความนุ่มนะคะ เวลาสัมผัสแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มสบายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญสีสวยด้วยนะคะ ดูมีความแบบเป็นยีนแบบเท่ๆเนาะน้องๆที่โตแล้วก็อาจจะชอบในสไตล์ของเขานะคะ ไปต่อค่ะ ด้านในของตัวนี้นะคะ เบาะเนี่ยเป็นแบบ Memory Foam เนาะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเบาะ Memory Foam เนี่ยก็เป็นเบาะที่นั่งได้แบบสบายนั่งได้นานๆ เพราะว่ามันจะช่วยกระจายแรงกดทับ ยิ่งถ้าเวลาน้องนั่งในรถหลังเลิกเรียนหรือนั่งไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องนั่งนานมากๆ การที่ใช้ Memory Foam ตัวนี้ก็ทำให้น้องแบบนั่งได้ไม่งองแงเลย ความพิเศษของคาร์ซีทตัวนี้นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ตัวนี้เขามีที่วางแก้วแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องในวัยนี้ก็เริ่มวัยซนแล้วเนาะก็อาจจะมีแก้วน้ำมีขวดน้ำมีกระติกน้ำของตัวเองก็สามารถที่จะวางได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะ และที่สำคัญปรับแบบนี้ได้ด้วยนะ ปรับเอนองศาได้ด้วย อันนี้ชอบมากเลย สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ถอดจากฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ก็ได้ ก็คือถ้าอย่างวันนี้เราอยู่ประตูด้านนี้เราก็เอาแก้วไปไว้ด้านใน แต่ถ้าเราย้ายเอา คาร์ซีทตัวนี้ไปติดอีกฝั่งนึงแล้วก็ย้ายแก้วเขามาอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะบอกแล้วว่า more comfort มันต้อง comfort จริงๆซึ่งตรงนี้พี่หมุยชอบมากคือเขาสามารถปรับเอนได้ด้วยนะคะโดยปกติแล้วอะค่ะคาร์ซีทที่เป็นลักษณะ booster แบบนี้เขาจะปรับเอนได้เฉพาะกับเบาะรถยนต์ที่มันปรับเอนได้ใช่ไหมคะแต่แล้วถ้าเกิดบ้านเราอะใช้รถแบบสี่ประตูอะแล้วเบาะหลังมันปรับเอนไม่ได้ทำยังไงก็จะไม่สบายแต่ไม่มีปัญหาเลยเพราะตัว Mark สิบสองเนี่ยเขาดีไซน์มาแล้วค่ะให้สามารถปรับเอนด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะปรับได้เลยนะปรับเอนได้สามระดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องนั่งในรถเนี่ยอยากจะเพลินๆเอนนอนหน่อยหนึ่งก็ปรับเอนนอนได้เลยมากันที่ฟังก์ชันของความ more safety บ้างค่ะ more safety ยังไงเขาปลอดภัยกว่าค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX นะคะถ้าเกิดว่ารถคันไหนนะรองรับการติดตั้งแบบ ISOFIX ได้ด้านหลังค่ะเขามีขาเสียบแบบนี้ล็อกเข้าไปกับ ISOFIX ของรถเราได้เลยหรือถ้าเกิดว่าบ้านไหนรถไม่รองรับ ISOFIX ก็ยังสามารถใช้ได้ค่ะกับการใช้ belt ค่ะล็อกลงไปที่ตัวเด็กแบบนี้เลยหลายๆคนอาจสงสัยอ้าวแล้วมันจะแน่นหนาหรือเปล่าไม่มีอะไรล็อกที่ตัวรถโดยปกติแล้วค่ะ booster ลักษณะนี้เนี่ยน้องที่จะนั่งได้นะคะก็จะต้องมีน้ำหนักอย่างน้อยสิบห้ากิโลขึ้นไปซึ่งด้วยน้ำหนักน้องสิบห้ากิโลเนี่ยเรานั่งทับอยู่บนคาร์ซีทพร้อมกับใช้ belt ของรถซึ่งเป็น belt ที่มีระบบกระตุกกับอัตโนมัติอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย belt ตัวนี้ก็จะช่วยรัดตัวน้องให้ปลอดภัยอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเจ้า Booster Mark สิบสอง ตัวนี้นะคะผ่านมาตรฐานยุโรปนะคะเป็น อี ซี อี อาร์ สี่สิบสี่ทับศูนย์สี่ ก็คือเป็น Generation ศูนย์สี่ กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีความปลอดภัยมากๆค่ะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ค่ะจะสังเกตว่าตรงศีรษะเนี่ย head guard เขาจะใหญ่นะคะนอกจากจะให้ความสบายกับน้องในการนอนพิงได้แล้วค่ะก็ยังช่วยปกป้องบริเวณคอบริเวณศีรษะได้เต็มที่มากขึ้นด้วยนะคะด้านในค่ะตรงที่ร้อย belt ตรงนี้ค่ะเขาจะมีตัวที่ล็อกไม่ให้ belt เนี่ยเลื่อนหลุดออกมาด้านนอกนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลื่อนล็อกซึ่งปกติแล้วอะรุ่นอื่นไม่มีนะคะมีเฉพาะใน Mark สิบสอง ตัวนี้เท่านั้นค่ะถัดมาค่ะด้านในค่ะวัสดุรองรับแรงกระแทกตัวนี้นะคะเลือกใช้เป็นแบบ อี พี เอส Foam ค่ะซึ่งข้อดีของ อี พี เอส Foam เนี่ยมันจะมีน้ำหนักเบาค่ะแล้วมันก็จะสามารถแตกได้นะคะในกรณีที่เวลาเกิดอุบัติเหตุค่ะรอยแยกเนี่ยจะช่วยส่งผ่านแรงกระแทกออกไปนะคะซึ่งวัสดุตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่อยู่ในหมวกกันน็อกของผู้ใหญ่นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นตัวที่โดยทั่วโลกแล้วเนี่ยเลือกใช้ในการรองรับแรงกระแทกในจุดที่เบาบางของศีรษะของเรานะคะถัดมาสุดท้ายค่ะตัวโครงสร้างค่ะคาร์ซีทเนี่ยตัวโครงสร้างก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะตัวนี้เลือกใช้วัสดุที่เป็น พี พี ค่ะพลาสติก พี พี เนี่ยเป็นแบบเกรดเหนียวพิเศษนะคะก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงความปลอดภัยให้กับคาร์ซีทตัวนี้ได้ด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคุณสมบัติของ Mark สิบสอง More Comfort More Safety คือ More Comfort and More Safety จริงๆอ่ะคือทั้งสบายกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านะคะแต่ราคานี่คือเบามากๆค่ะ หก พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มาดูที่ร้าน BabyGift นะคะ หรือติดต่อเข้าไปที่ทุกช่องทางเลยนะ แอบกระซิบค่ะ มีโปรราคาดีมากๆค่ะ เรียกว่าแบบซื้อใช้กันถึง สิบสอง ปีแบบสบายกระเป๋าไปเลยอะพี่หมุยฝากไว้นะคะกับ Mark สิบสอง ตัวนี้ใครสนใจก็มาลองดูได้นะคะ ที่ร้าน BabyGift ทั้ง แปด สาขา หรือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็ฝากทิ้งไว้ หรือจะติดตามเข้าไปในทุกช่องทางการติดต่อเลยก็ได้นะคะ น้องๆที่ BabyGift เนี่ยยินดีให้คำแนะนำแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ